สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Moa Podcast นะครับวันนี้เรามาพบกับหนังสือที่ชื่อว่าหนังสือแห่งปัญญาเล่มที่2นั่นเองนะครับก็อยู่ในที่ตอนที่47แล้วนะครับเริ่มต้นการเดินทางสู่การฉายภาพทางจิตนั่นเองนะครับหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ต่อมาจากเล่มที่1นะครับเรามาขยายความให้มันชัดขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจจะกะเดี๋ยวผมก็มีแน่นอนครับมีมาแน่นอนนะครับเอาละนะครับการฉายภาพทางจิตเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่เราทุกคนต้องพบเจอในแต่ละวันอยู่แล้วในตอนที่เรานอนหลับนะครับอย่างไรก็ตามครับในรูปแบบปกติการฉายภาพทางจิตเนี่ยเป็นการฉายภาพที่มีพลังงานต่ำมากนะครับซึ่งจิตสำนึกของเราไม่สามารถควบคุมได้เลยนะครับโดยพื้นฐานแล้วครับการฉายภาพทางจิตคือการเปลี่ยนแปลงสถานะ จิตสำนึกเมื่อเรานอนหลับเท่านั้นเองนะครับเราจะเปลี่ยนแปลงสถานะของจิตสำนึกโดยธรรมชาติจุดมุ่งหมายหลักๆของการฉายภาพทางจิตคือการฉายจิตสำนึกของเรานะครับออกจากม่านแห่งจิตสำนึกทางกายภาพเข้าสู่ร่างกายแห่งแสงทางจิตที่เรามีอยู่นะครับในระหว่างที่เราหลับกระบวนการนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติและโดยไม่รู้ตัวนะครับอย่างไรก็ตามครับด้วยการฝึกฝนความตั้งใจบุคคลสามารถเรียนรู้ที่จะควบคุมและกำกับ การฉายภาพนี้ได้นะครับทำให้ได้รับประสบการณ์ทางจิตสำนึกที่สมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับการเข้าใจและควบคุมสถานะที่เปลี่ยนแปลงนี้ครับจะทำให้เราสามารถสำรวจอาณาจักรแห่งวิญญาณได้อย่างมีสติสัมปชัญญะนะครับได้รับความรู้และประสบการณ์ที่เหนือขีดจำกัดใดๆนะครับของประสาทสัมผัสทางกายภาพของเรานะครับการฝึกปฏิบัติเช่นนี้ครับทำให้เราเข้าใจการดำรงอยู่ของเราและ ความเชื่อมโยงกันของมิติต่างๆของจิตสำนึกได้อย่างลึกซึ้งนั่นเองนะครับตามที่อธิบายไว้ในหนังสือเล่มนี้ครับร่างกายเนี่ยทำงานเหมือนคอมพิวเตอร์อินทรีย์ที่จำลองความเป็นจริงผ่านสมองกระดูกสันหลังและระบบอื่นๆของร่างกายนะครับด้วยความเข้าใจนี้เองนะครับเมื่อเราออกจากร่างกายเราก็เท่ากับว่าเรากำลังออก จากการจำลองที่เชื่อมโยงกับโลกเนื่องจากร่างกายคือเทคโนโลยีที่ควบคุมการจำลองการดำรงอยู่ทางกายภาพ อย่างไรก็ตามครับคำว่าออกจากร่างกายนั้นก็ไม่ถูกต้องหรอกนะครับเราไม่ได้ออกจากร่างกายอย่างแท้จริงแต่ร่างกายหรือมิติทั้งหมดที่มีอยู่ในจิตสำนึกของเราเราเพียงเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกของเราเพื่อรับรู้ความเป็นจริงในระดับที่สูงกว่าเท่านั้นเองนะครับในสถานะที่เปลี่ยนแปลงนี้นะครับเราจะก้าวข้ามข้อจำกัดของกายภาพที่กำหนดโดยฮาร์ดแวร์ ของร่างกายของเรา และการเข้าถึงสเปกตรัมที่การดำรงอยู่ที่กว้างมันกว้างขึ้นนะครับ ร่างกายทำหน้าที่เป็น interface สำหรับประสบการณ์ทางโลกของเรา จำลองความเป็นจริงในลักษณะที่คล้ายกับคอมพิวเตอร์ที่รันโปรแกรมที่ซับซ้อน การเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกของเราทำให้เราก้าวข้ามการจำลองนี้ครับ และเข้าถึงชั้นต่างๆของความเป็นอยู่ที่มีอยู่ตลอดเวลา แต่โดยปกติแล้วครับ จะไม่รับรู้ในสถานะการตื่นของเรา ดังนั้นการฉายภาพทางจิตจึงไม่ใช่การเปลี่ยนออกจากร่างกายทางกายภาพเท่านั้น แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงการรับรู้ของเราเพื่อสัมผัสกับมิติที่สูงขึ้นเหล่านี้นั่นเองนะครับ คนโบราณเนี่ยเข้าใจว่าจิตใจและจิตสำนึกของพวกเขาเนี่ยไม่ได้ถูกจำกัดอยู่ในขอบเขตของจักรวาล พวกเขาสามารถออกจากร่างกายได้ตามต้องการ และกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีมิติหลายมิติ ที่สามารถสำรวจจักรวาลได้ ความรู้ที่ล้ำลึกนี้ทำให้พวกเขาสามารถก้าวข้ามประสบการณ์ธรรมดา และของการดำรงอยู่ทางกายภาพในปัจจุบันนะครับ และเข้าถึงขอบเขตอันกว้างใหญ่ของจิตสำนึกของจักรวาลได้นะครับ วัฒนธรรมโบราณมักใช้เทคนิคต่างๆ เพื่อบรรลุสภาวะจิตสำนึกที่เปลี่ยนแปลงไป เช่นการทำสมาธิ การฝึกจักระ พิธีกรรมต่างๆ หรือการใช้พืชศักดิ์สิทธิ์ การปฏิบัติเหล่านี้ครับทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถเดินทางข้ามขอบเขตทางกายภาพ และได้รับความเข้าใจจากมิติที่สูงกว่าได้ พวกเขาเชื่อว่า ผ่านการฉายภาพ ทางจิตและการสำรวจจิต วิญญาณรูปแบบอื่นๆ พวกเขาสามารถเข้าถึงภูมิปัญญาคำแนะนำและเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นเกี่ยวกับจักรวาลได้นะครับ ทีนี้ครับลักษณะของทางกายภาพทางจิตนะครับ เมื่อพิจารณาผลงานศิลปะของชาวซูเมเรียนโบราณนะครับ เราจะพบ เห็นรูปปั้นของมนุษย์ที่ มีสองหัวอยู่บ่อยครั้งนะครับ แม้ว่าบางคนอาจจะตีความว่ารูปปั้นเหล่านี้เนี่ยเป็นตัวแทนของบุคคลที่มีสองหน้า แต่ในความเป็นจริงแล้วครับ รูปปั้นเหล่านี้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของการบรรลุ สถานะเสมือนเทพเจ้านะครับ เทพเจ้าเหล่านี้ไม่ได้แตกต่างจากเราโดยแท้ พวกมันเป็นมนุษย์ที่ควบคุมตนเองนะครับ และจักรวาลได้นะครับทำให้พวกมันสามารถเปลี่ยนจิตสำนึกไปสู่ความเป็นจริงอื่นได้ตามความต้องการ จึงสามารถดำรงการได้ทั้งในโลกที่สูงกว่าและต่ำกว่า การควบคุมจิตสำนึกของตนเองและขอบเขตภายในจิตสำนึกคือแกนแท้ของความเป็นเทพนะครับ และ ลักษณะนี้ครับเทพเจ้าหรือปรากฏในเทพนิยายโรมันในภายหลังเนี่ยโดยมีเทพเจ้า จานันส์เป็นเทพที่มี สองหัวสองหน้านะครับและกุญแจที่รู้จักกันในนามเทพเจ้า แห่งประตูทางเข้านะครับประตูเหล่านี้เนี่ยเป็นตัวแทนของประตูทางเข้าและประตูทางเข้าที่แท้จริงเพียงแห่งเดียวที่จะนำไปสู่โลกที่มีอยู่ในมิติอื่นๆนะครับ คือในโลกภายในตัวเราเองเนี่ยก็คือจิตใจใช่ไหมครับหัวสองหน้าเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถในการรับรู้และการดำเนินการของสองความเป็นจริงพร้อมกันจานัสที่ถือกุญแจเป็นสัญลักษณ์ของความรู้และความเข้าใจที่มอบความสามารถในการฉายจิตสำนึกของตนไปยังมิติที่สูงขึ้นของความเป็นจริงที่อื่นๆเดือนมกราซึ่งตั้งชื่อว่าจานัสเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของวัฏจักรใหม่สำหรับโลกซึ่งเป็นตัวแทนของประตูสู่ปีใหม่นะครับลักษณะ นี้ต่อมาครับได้รับการพัฒนาเป็นรูปนกอินทรีสองหัวซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของฟรีเมซันระดับ33นะครับการบรรลุระดับ33เนี่ยหมายความว่าฟรีเมซันเนี่ยบรรลุถึงจุดสูงสุดของการตรัสรู้และการรู้แจ้งนั่นเองนะครับ โดยสามารถควบคุมทั้งตนเองและระดับจิตสำนึกภายในได้ในระยะนี้ครับฟรีเมซันเนี่ยจะเป็นตัวแทนของตัวตน ของพระเจ้านั่นเองนะครับโดยการ เข้าถึงการควบคุมอย่างควบคุมในทุกแง่มุมของการดำรงอยู่ของพวกเขา นกอินทรีสองหัวเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่มีความหมายที่หลากหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีความเชื่อมโยงหรือความเกี่ยวข้องกับการเกิดใหม่และการเริ่มต้นใหม่ในธรรมชาตินกอินทรีจึง จะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เมื่ออายุประมาณ20ปีเมื่องอยปากเริ่ม ทื่อและขนเริ่มสูญเสียความแข็งแกร่งนกอินทรีเนี่ยจะต้องเริ่มเผชิญกับทางเลือกที่สำคัญ คือดิ้นรนต่อไปและเผชิญกับความตายในที่สุดและเริ่มต้นด้วยการ เริ่มต้นใหม่ที่เข้มงวดยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือเหมือนกับการลอกคราบคล้ายๆอย่างนั้นนะถ้าผมรู้ประมาณนี้นะครับกระบวนการของนก อินทรีเนี่ยถอยกลับไปยังภูเขาครับซึ่งมันจะหักปากและถอนขนเก่า จากนั้นมันจะอยู่ที่นั่นโดยสันโดษรอคอยอย่างอดทนให้ปากและขนงอกใหม่ออกมาการเกิดใหม่นี้ทำให้นกอินทรีสามารถโบยบินได้อีกครั้งและการยืดอายุของมันไปอีก10ปีนะครับกระบวนการนี้ตามธรรมชาตินี้ครับทำหน้าที่เป็นอุปมาที่ทรงพลังมากครับสำหรับการตื่นรู้ของมนุษย์และการเดินทางอันเปลี่ยนแปลงชีวิตที่กลายเป็นฟรีเมซันนั่นเองนะครับในบริบทของฟรีเมซันเนี่ยการเดินทางจากความคิด ความมืดมิดสู่แสงสว่างนี้จะไปจุดสูงสุดในระดับที่ 33 นะครับ ในระดับนี้ครับฟรีเมสันซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ 2 หัวเชิงสัญลักษณ์ ได้รับ การบรรลุถึงสถานะการตรัสรู้สูงสุด โดยเชี่ยวชาญทั้งตัวตนภายในและจักรวาลที่กว้างใหญ่ นกอินทรีสองหัวจึงเป็นตัวแทนของจุดสุดยอดของกระบวนการเปลี่ยนแปลง ซึ่งบ่งบอกถึงมุมมองแบบคู่ขนานและภูมิปัญญาอันสูงส่งที่ได้มานั่นเองนะครับ โดยผู้ที่บูรณาการและสร้างการสมดุลให้กับความเป็นคู่ขนานภายในตนเองอย่างสมบูรณ์นะครับ ในยุคปัจจุบันคำว่า ลูฟิเฟเลียหมายถึงแนวคิดในการเป็นเทพเจ้า หรือเป็นพระเจ้าของตน เนื่องจากความเข้าใจผิดและการมองว่าความรู้ลึกลับปีศาจทำให้หลายคนหลีกเลี่ยงที่จะใช้คำนี้ ประชากรทั่วไปมักถูกกำหนดให้คงอยู่ในจิตสำนึกแบบ3มิติ ไม่ก้าวข้ามขีดจำกัดของโลกกายภาพ อย่างไรก็ตามครับในกลุ่มฟรีเมสันเนี่ยโดยเฉพาะในระดับที่สูงกว่าที่เกี่ยวข้องกับอัศวินเทมพานส์นะครับ บุคคลต่างๆเนี่ยพยายามที่จะเป็นลูฟิเฟเลียนะครับคำว่าลูฟิเฟเลียรวมถึงลูซี่ ที่มาจากคำว่า lucid นะครับ ซึ่งหมายถึงความชัดเจนหรือแสงสว่างนั่นเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เนื่องจากความเชี่ยวชาญของอาณาจักรของ จิตสำนึกเนี่ยจะนำไปสู่ความแจ่มแจ้งนะครับ การตระหนักรู้ในความฝันหรือ ใน โลกแห่งวิญญาณ ในพระคัมภีร์มีข้อความที่สามารถตีความว่า แนวคิดเรื่องการฉายภาพทางจิตและการหลุดพ้นจากร่างกายและอาณาจักรแห่ง วัตถุตัวอย่างเช่นในโครินธ์ 5/8 กล่าวว่าข้าพเจ้ากล่าวว่าเรามีความมั่นใจและเต็มใจที่จะอยู่ห่างจากร่างกายและอยู่ร่วมกับพระเจ้านะครับ ข้อความนี้ครับแสดงให้เห็นถึงความปรารถนาที่จะก้าวข้ามร่างกายและ รวมเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้านะครับ ซึ่งสามารถเข้าใจได้ว่าเป็นจิตใจที่สูงกว่า หรือสภาวะจิตสำนึกที่สูงกว่านั่นเองคำว่าพระเจ้าในบริบทนี้หมายถึงจิตใจที่สูงกว่านะครับ ซึ่งเป็นแง่มุมของจิตสำนึกของเราที่อยู่เหนือขอบเขตทางกายภาพในทางตรงกันข้ามครับ จิตใจที่ต่ำกว่า จะหมกมุ่นอยู่กับความปรารถนาทางวัตถุและโลกของวัตถุนั่นเอง ซึ่งมักจะถูกพรรณนาว่าเป็นปีศาจหรือซาตาน จิตใจที่สูงกว่าเนี่ยแสวงหา ทางจิตวิญญาณและสิ่งที่ไม่ใช่กายภาพ ในขณะที่จิตใจที่ต่ำกว่าเนี่ยจะดึงดูดไปที่วัตถุนิยมและความกังวลทางโลกนั่นเอง เมื่อเราเข้าสู่ การฉายภาพทางจิตเนี่ยเราจะสัมผัสถึงอิสระภาพทางร่างกายและการเชื่อมต่อกับจิตใจที่สูงกว่า สถานะแห่งการร่วมกันกับพระเจ้า นี่หมายถึงการสอดคล้องความปรารถนาทางจิตใจที่สูงขึ้นหรือสูงกว่าและก้าวข้ามขีดจำกัดของโลกทางกายภาพ ในโครินธ์ 12/2 ครับ พระคัมภีร์กล่าวไว้ว่าข้าพเจ้ารู้จักชายคนหนึ่งในพระคริสต์นะครับ เมื่อ10 ปีก่อนเขาถูกรับ ขึ้นไปยังสวรรค์ชั้นที่3โดยไม่รู้ว่า อยู่ในร่างกายหรืออยู่นอกร่างกาย ข้อความนี้กล่าวถึงบุคคลที่ประสบเหตุการณ์ทางจิตวิญญาณอันลึกซึ้ง จนไป ถึงสิ่งที่เรียกว่าสวรรค์ชั้นที่3นะครับ ในแง่ของอภิปรัชญาครับ สวรรค์ชั้นที่3นี้เท่าเทียมกับระนาบของกายภาพ ประการแรกนะครับระนาบทางกายภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่จับต้องได้และเกิดขึ้นได้ทันที รองลงมาคือระนาบของอีเทอร์ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวกลาง และสุดท้ายสวรรค์เนี่ยซึ่ง ชั้นที่3เนี่ยคือระนาบทางกายภาพ ซึ่งรู้จักกัน ว่าเกี่ยวข้องกับประสบการณ์ทางจิตวิญญาณและอารมณ์อันลึกซึ้งนั่นเองนะครับ ความไม่แน่นอนของอัฏฐสาวกเปาโลเกี่ยวกับ เหตุการณ์ที่ว่าเกิดขึ้นในร่างกายหรือนอกร่างกายเน้นย้ำถึงความแตกต่างที่ สำคัญระหว่างการมีอยู่ทางกายภาพและประสบการณ์ทางจิตวิญญาณ ความคลุมเครือนี้ชี้ให้เห็นถึงการข้ามขีดจำกัดทางกายภาพตามปกติเลย ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดของกายภาพทางจิต ข้อมูลเพิ่มเติมครับ การเริ่มต้นการเดินทางสู่การฉายภาพทางจิตนั้น สิ่งสำคัญคือต้องกำจัดความเชื่อเชิงลบ และข้อจำกัดทั้งหมดออกจากจิตใต้สำนึกก่อนนะครับ กระบวนการนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในทันทีครับ แต่อาจจะต้องใช้เวลาและความพยายามจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ ความเชื่อเชิงลบและความกลัวเหล่านี้สร้างอุปสรรคทางจิตใจ ทำให้เราจดจ่ออยู่กับร่างกายและ โลกแห่งวัตถุ จึงขัดขวางความสามารถทางจิตในการก้าวข้ามไปสู่ระดับจิตสำนึกที่สูงขึ้นนะครับ ขั้นตอนแรกครับต้องเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้คือการฝึกจิตใจให้สงบก่อนนะครับ ด้วยการฝึกสมาธิฝึกจักระการทำสมาธินี้ช่วยทำให้การแสดงการทำให้กระแสความคิดของเราเนี่ยไม่หยุดนิ่งครับ ทำให้สงบลง ช่วยให้เราพัฒนา สภาวะความสงบภายในนะครับและยอมจำนนต่อจิตสำนึกที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การฝึกจิตใจในระดับนี้มีความจำเป็น เพราะจิตใจต้องสามารถแยกตัวออกจากสิ่งรบกวนทางกายภาพได้ เมื่อจะก้าวข้ามไปสู่ภพภูมิแห่งวิญญาณได้ นอกจากการทำสมาธิแล้วครับสิ่งสำคัญคือการปล่อยวางความกังวลและความกังวลภายนอกทั้งหมด ซึ่งรวมถึงการปล่อยวางความวิตกกังวลที่เกี่ยวข้องกับ การเงิน ปัญหาครอบครัวแรงกดดันทางอาชีพ การงานและปัญหาอื่นๆทางโลกนะครับความกังวลเหล่านี้เนี่ยจะทำให้จิตใจของผู้คนเนี่ยติดอยู่กับโลกกายภาพนั่นเองนะครับทำได้ยากต่อการบรรลุสภาวะทางจิตที่แจ่มแจ้งแจ่มใส และเป็นอิสระที่จำเป็นสำหรับการฉายภาพทางจิตนั่นเอง ซึ่ง การฉายภาพทางจิตเนี่ยไม่ใช่กระบวนการที่สามารถเร่งรีบได้นะครับหรือบังคับได้สำหรับผู้บุคคลส่วนใหญ่ จำเป็นต้องเตรียมการอย่างรอบคอบและฝึกฝนสภาพจิตใจที่ถูกต้อง ซึ่งมีลักษณะ เด่นคือความสงบและความการปล่อยวางนั่นเองนะครับและความ ตั้งใจที่แน่วแน่เมื่อจิตใจเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่แล้วเท่านั้น จึงจะเปลี่ยนแปลงสามารถเปลี่ยนจิตสำนึกจาก อาณาจักรกายภาพไปสู่อาณาจักรทางกายภาพได้นะครับการเข้าใจธรรมชาติของร่างกายก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับร่างกายเป็นเพียงภาชนะหรืออวตารที่ดำรงอยู่เพียงในมิติทางกายภาพเท่านั้น ร่างกายไม่ใช่มีชีวิตเป็นของตัวเองแต่ถูกขับเคลื่อนโดยจิตสำนึกของคุณเอง คุณในฐานะจิตสำนึกที่บริสุทธิ์การดำรงอยู่โดยอิสระ จากร่างกายอย่างไรก็ตามครับความคิดการยึดติดในอารมณ์และความคิดคือสิ่งที่ผูกมัดคุณไว้กับรูปแบบทางวัตถุนี้นะครับการฝึกฝนทางจิตวิญญาณและจิตใจอย่างต่อเนื่องจะช่วยให้คุณเนี่ย ชำระล้างจิตใจได้นะครับขจัดความเชื่อที่จำกัด ซึ่งมาขัดขวางเส้นทางการฉายภาพทางจิตของคุณ เมื่อถึงเวลาและจิตใจอยู่พร้อมสำหรับ สถานะการพร้อมสำหรับการฉายภาพทางจิต ที่จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ จะช่วยให้คุณเนี่ยได้สำรวจอาณาจักรที่มีอยู่เหนือกายภาพ ด้วยจิตใจที่แจ่มใสและเป็นอิสระนั่นเองนะครับ ขอบคุณท่านฟังทุกท่านสุดหัวใจจริงๆครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์กันทุกท่านนะครับ ขอบคุณและกอดท่านฟังทุกท่านครับ ขอบคุณถึงสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นนะครับ ทุกคลื่นความถี่ทุกมิตินะครับ ทุกจักรวาลทุกกาแล็กซี่ สิ่งที่สัมผัสได้และสัมผัสไม่ได้นะครับ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณท่านฟังทุกท่านสุดหัวใจจริงๆครับ สวัสดีครับ